สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เรามาดูว่าทีมงานฤาษีทำอะไรนะครับวันนี้ นี่ครับหลังจากที่หลายวันแล้วนะครับ เป็นโครงนะครับเป็นโครง ซึ่ง ลุงศรีก็ได้ทำการต่อนะครับ ต่อให้ได้ระดับนะครับ จากระดับ N นะครับ ก็จะทำการต่อเหล็กขึ้นมาแล้วก็จะ ประกอบแบบนะครับ ประกอบแบบ นี่ ได้แบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นแบบเสา เรียบ เริ่มทำการเท นะครับ ช่วงเช้าก็ประกอบแบบแล้วก็ เริ่มทำการเทนะครับนี่ครับ สั้นนี่ก็สุดตัวนี้ครับ
นะครับ
สั้นนี่ก็สุดแล้วแม่นบ่นี่
ครับชั้นสุดท้ายแล้ว
ก็เต็มเลยบ่
ก็ห้าก้อน
ก็ห้าก้อนบ่
แบบเดียวกันเลย
อืม
ก็ห้าก้อนหนักจับสามเส้น
ใส่น้ำจับเอาบ่ก็ดีคือกัน
ก็เต็มมันทึบโพด อากาศ
มันสิบ่มีลมเนาะ
ครับอากาศบ่โล่ง
อากาศบ่ค่อยโล่ง
แล้วมันก็บ่งามพร้อม
อืม
ว่าคุมือเขาที่ก่อเครื่องนี้ว่าหันก็เป็นเหล็กดัดอ้อมเฮือนผาเฮือนมันเพราะมันสิโล่งไปเลยนะ
อืม
แล้วมันก็งามพร้อม
นะครับนี่ก็คือนี่เชือก ระดับนะครับ
ดับเสาบ่ให้เสาล้มพร้อม
ครับ ปรับจับระดับนะครับ มันเป็นระดับไปในตัวเลยนะครับแล้วก็ นี่แนวเสาจะ แนวเสานี่ก็จะ ได้พอดีกับเชือกเลยนะครับนี่ เทจนเบิดก่อนบ่จึงก่อบ่
ครับ เทนี้แล้วก็ปะจะนี้
น้องหนูนาก็เดินทางแล้วนะครับไปบ้านจำปาดงนะครับ จำปาดงเหนือ อำเภอกุดเรือคำนะครับเขตติดต่อระหว่างกุดเรือคำกับวานรนิวาสนะครับ
สามห้า ห้าสาม
เดินทางไปแล้วนะครับ
เป็นหน้าที่ก็นำ สบายเล็กน้ำพร้อม
ช่วงนี้ก็สิลำบากแหน่จักหน่อยเนาะฝน
ครับแม่นี่แหละหน้าผมไปย้อน
จะนอนไปแล่นไปเบิ่งให้เบิ่งหน้านำ
ผมมีลูกจ้างคนเดียวนะ
คือวิธีการนะครับคือเชือกนี่เป็นเชือก
วิ่งคนนี้เลยงาม
ใช้เป็นแนวแล้วก็ใช้เป็นระดับนะครับจะมีสองเส้นนะครับเส้นนี้แล้วก็ เส้นล่างนะครับเส้นล่างนี่ก็คือบังคับตีนเสานะครับนะ ตัวบนก็บังคับ หัวเสานี่ ก็ มันจะได้แนวเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ จะมีนี่ ใช้ ไม้ไผ่เป็นตัวบังคับนะครับ ไม่ให้มันโยก
อยู่คนเดียวกับในบ้านแพงนะเพราะ
เออตะปู ตะปูอันเอามา กิโลนึงฮะตะปูสามมาตะเหิงแล้วเพราะว่ามันบ่เสียได้ตะปูมันโชกไว้ไผ่นะครับ
อืม
สามกิโลซื้อมาซื้ออ้อมบ้านเลยนี่ซื้อตะปูสามกิโล
มาอยู่ค่าใช่พบเดียว
อืมตะปูสามกิโลสิฮอดสิแล้วแหละเนาะ
ครับ ตีใช่ไหมไผ่น้ำบกโคตรครับ
ส่วนช่างซ่อนก็ ไป สมปูนนะครับ นี่ก็คือระบบงานง่ายๆของระบบงานครอบครัวนะครับ ทำเสร็จก็ไปดูไร่ดูนาไปหา ของป่ามาทำอาหาร
บอกเลย เนี่ยมันคือ
ก็จะเทไปเรื่อยๆนะครับ ตามแบบที่มีนะครับ แบบเสามีแค่นี้หรอวะลงสีเนาะ
มีแค่นี้แหละครับ
เทเสร็จเรียบร้อยก็รอให้ปูนอยู่ตัวแล้วก็แห้งก็ รื้อประกอบเทประกอบเท
ที่ได้เข้าไปเห็นพุ่นมาเลยครับ
อืม
เทนี่แล้วเลย
กับลุงสีก็จะเข้าไปทำด้านในด้วยนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็มาถอดแบบประกอบเทแล้วก็จะเข้าไปทำข้างใน นะครับ ก็เวลาก่อก็จะก่อขึ้นมาประมาณห้าก้อนนะครับแล้วก็จะทำเป็น ต่อด้วยลวดหนามมาจับ ใส่ลวดหนามนะครับนะ ใส่ลวดหนาม เปิดช่องลม ถ้าก่อทึบมันก็จะ ไม่มีช่องลม นี่คือการ เทเสานะครับเริ่มเทเสาชั้นที่สอง เทไว้เพื่อก่ออิฐบล็อก ครับ ก็จะจาก จากก่อจากคานขึ้นมาก็จะประมาณห้าก้อน ส่วนที่เหลือก็ จะ ใช้ทำเป็นลวดหนามนะครับเพื่อให้มีช่อง ลมนะครับเวลาลมพัดเข้ามานะครับ จะได้มีอากาศถ่ายเทนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ